ขึ้นบ้านใหม่พี่ลอมนะวันนี้ <laughs> เหมือนมาตุ้มโฮมนะฮะ
ดูโห
พี่พี่ลอมทำไมบ้านพี่ใหญ่กว่าบ้าน คนอื่นเขาจังเลย
พี่ก็ไม่รู้แล้วแต่ช่างอะตอนแรกพี่ยังไม่ได้เอาใหญ่อย่างนี้
ลงนี่เจ็ดเส้นมันต้องมีเจ็ดเส้นแล้วนี่
เออ
พี่กะจะเอาสามเมตรหรืออะไรประมาณนั้นแต่
นั่นเจ็ดเส้นบ่
เมื่อวานไปหาซื้อกับข้าวกลับมาไอชิปบอกว่าเอาใหญ่ไปแล้ว
โอ
ก็คงอาจจะทำจนสุดเหล็กไม่ต้องตัดเหล็กมั้งหรือประมาณนั้นหรือเปล่านะ
้ ครับ
ก็ต้องแล้วแต่ช่างเขาไงเขาทำให้
ใช่ อ๋อ อ่าเจ้าของบ้านไม่รู้เรื่องเลยนะกลับมาแบบว่าตกใจ
แต่ก็ต้องขอบคุณเขาแหละที่เขาทำให้เรา
หน้าเสาเจ็ดเส้นเลย
ต้องขอบคุณพี่ชิดเนาะ
ใช่ทั้งพี่ชิดทั้งลุงพลทั้งพี่แดงทั้งอะไรแล้วก็
อ่ากับทีมช่างทั้งลุงพลนะพี่ชัยด้วยนะ เห็นพากันมุงสังกะสีจนค่ำมืดนะ เอฟ ซี ผมก็เข้ามาส่องดูอยู่เนื่องจากเมื่อวานเป็นวันพระนะครับก็เลย ทุกวันพระก็จะกลับบ้านนะ อันนี้อันนี้งาน โอ ที ได้นะครับเนี่ยพี่ชิดก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะพี่ชัยก็อยู่นี่นะ
โอ้ยแข็ง เสริมข้างนี่แห้งแข็งนี่เนี่ย
<laughs> ทำโอได้ทั้งคืนนะ
เราก็มีเสาค้ำอีกมาเนี่ย
อืม
แต่เราขยมลงไปบัด
เฮ้ย
อย่าแต่พื้นปูนแตกแต่โค้งเหล็กเป็นอย่าง
อืม ไปไปไปลองทดสอบหน่อยพี่ล้อมขย่มยังไง
น้ำน้ำน้ำหมายมันโค้งเหล็กอีปูนนี่แหละ
ว่า ว่าดัง ฮะผมไม่ยังครับผมไม่ยัง
อืม
เพราะว่าเขาคุยกัน
ครับ
อืม
ภาษาช่างเนาะเขาคุยกันภาษาช่างเขาจะไม่เข้าใจหรอก
เขาบอกว่าคิดไม่น่า
ดึงดึงอีนี้แล้วก็ เอ่อดึงอีนี้
ครับ
ดึงอีนี้ดึงอีนี้มาไว้หน้าจอได้ไหม
ก็เราก็กดไอ้ค้างเอา อันนี้มันอยู่หน้าแรกอยู่แล้วนี่ ต้องเอา
เราไม่อยากให้มันมีเยอะๆเนี่ยอย่างนี้มันมาได้ไงเนี่ย
เรา เราก็ทำอย่างนี้ก็ได้เอามันอยู่ด้วยกัน เอามันไปอยู่ด้วยกัน เอามาไว้หน้าจอก็ได้เมื่อกี้ ไอแอป ป้าไทยบ้าน คือแอปไหนที่อยากจะเอาไว้หน้าจอ กดแช่ เราจะเลือกหน้าจอ มันจะออกมาอยู่ตรงนี้
เออ ทำไม่เป็นเลยเพิ่งจะเริ่มใช้เนี่ย
ก็ ตัวนี้ใช่ไหม
อืม
วันนี้ขอเป็นหูฉลามน้ำแดงด้วย
กดแช่ครับ เพิ่มในหน้าจอ
อืม
ผมรับเอาพวกตะคน
อืม
ประมาณนี้ถ้ามีแอปไหนอีกป้าก็เอาออกมา
นะ
แล้วก็เอาแอป YouTube อะ
นี่
แต่ว่าอันนี้เมื่อกี้เฮ้ยมันมีอยู่แล้วนี่ป้า
เนี่ยเอาแอป YouTube เนี่ยมันนี่มันขึ้นกันมั่วมันมันขึ้นมาอย่างไรเนี่ย
นี่มันอยู่หน้าจออยู่แล้วนี่
ตอนห้องตอนห้องไม่
เออ
เออ
ประโยชน์ยังคือไง
เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าแรกก็คือนี่ไงมันอยู่อยู่แล้ว
แล้วมันทำไมมีเยอะจัง
อืมเข้าออกมา เอออันเนี้ยเอาออกมาเยอะเกิน ลบออกอันนึง
อืมอืม
เอาแค่นี้มันอัดซ้ำกันเมื่อกี้ นี่แหละหน้าจอแล้ว
เอากล้องไว้ตรงนี้เลยนะ
ได้
เออ เออโอเค
แค่แค่กดแช่แล้วก็ดึงไป
อืม
ตอนนี้ก็เสริม เสริมคานล่าง เพื่อความแข็งแรง
อัปเดตงานกันต่อนะ เอฟ ซี นะ
บ้านที่ที่ละวัน ก็เสริมเสริมไว้เผื่อพี่เพื่อเผื่อพี่พี่ละวันจะ
หมดแล้วอาทิตย์
ที่ไหนเราไม่เอาเราก็ลบใส่ขยะใช่ไหม
ขยมแรง
ใช่ครับ
หรือว่าว่ามันจะสะเทือนอ่ะเรียกกรมธรณีมาตรวจสอบเลยนะ
โอ้โห
เออ เปิดมาระเบิด
เออพอดี พอดีลูกพี่เรียนธรณีวิทยาพอดีเลย
เออเนี่ยที่เรียก
อ๋อหกลิตร
ที่เรียกคุณเจ้ามาล่ะ
ปฏิบัตินอนไปนอนมาแผ่นดินไหวอัน
เออ
เจ็ดจุดศูนย์ดิกเตอร์ปฏิบัติอีกแล้ว
โว้
โอ้ย
ย
ตายแล้วก่อย
เจ็ดจุดเจ็ดจุดศูนย์นี่ฮอตพูดเหลือ
เงิน เงินสุดพุ่นแล้ว
เอ้ยพูดเหลือแถวนี้ไปเมด
ที่จริงเนี่ยน่าจะเป็นของพี่ได้ผลกระทบนะของเจ้าสองบ้านอยู่แล้วเนี่ย
สองบ้านนะเขาอยู่กันมาต้องเป็นเดือนแล้วก็เป็นอย่างเลยไปรอดมาอยู่ครึ่งเดียวมันติดเช็คอีกแล้วที่ไปอยู่เนี่ย
เออ บอกว่าอันอันอันท่านชมพู่น่ะเขาก็จะเขาจะกัดหมอน
อืม
ท่านชมพู่อะไรเขาจะกัดหมอน
นะ
เสียงก็ค่อยเล่นหลอดมันไหน
ถุงท่อก็ได้กัดหมอนนะ
ขึ้นไปยมเลยทีนี้
อยู่
ร่องเชื่อมเราไปตั้งเสาไปขึ้นไปขยมเมื่อมันแข็งเป็นนั่นแล้ว
น้องกลางอีก
ตั้งเสาให้ตัวนี้ค้ำอีกอ่ะโอ้
ฮะผมบอก
มันบดฉากเลยครับมันไม่ได้ฉากดิลุง
โอ้อะไรดิ
เอ้ยตรงล่าง
ว่าเลยล็อกได้มั้ยนะ
ล่างนี่แม่นไม่ได้เก่ามันไม่ได้เก่าสิที่มันเอียงมาเลย
ไม่ได้เก้าสิบ
แปดสิบเก้าเลยนะ แม่นครับมันไม่ได้เก่าสิเพราะว่ามันตัดเส้นยุคที่มันตัดมันกินมากสองมิลเลย
กินมาข้างในเนาะ
เออไม่เกี่ยว
โอ้คอยเฮ็ดเองอะท่าน
โอ้โห
คอยให้ตั้งคอยให้ตั้ง
คอยว่าคนบ้าเลยไม่เกี่ยว
ทำไม ทำแบบนี้ล่ะคะ
ไม่ เกี่ยว เรานอกเลยเรากุญแจไปนอกนี่หรอ
อืมนิกกี้เต็มจอเลยฮะ
ไปไหนนี่ครับ
อ่ะ เทส
ฮัลโหลฮัลโหล
ขอบคุณสำหรับที่นี้ครับ
โอ้ปีนี้
สวัสดีครับ ปิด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 ปากครับฝุ่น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 มา
กลางกลางตัวเดียวนี่ตัวนึง
ใช่เราเรียกว่า ติดตามบ้าน
เดี๋ยวนี้มันไม่ได้เหมือนกกอกเนาะอันที่สอนแบบเวลาเราเลิกงานปุ๊บเราก็ต้องรีบกลับบ้านเนาะ
ครับ อืม
ถ้ากกอกเรา นั่นปุ๊บเราก็เดินไปเข้าบ้านนอนได้เลย
ครับ
น้องอดิศรเมื่อไหร่จะทำนะ
ยังรองบก่อนครับ มี มีแต่งบ มีแต่งบเท แต่ว่ายังไม่มีครบเงินขึ้นโครง เดี๋ยวหลังปีใหม่ค่อย
อืมค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากันให้ลุงพักบ้างนะ ตอนนี้ลุงทำงานไม่หยุดเลย ให้ลุงมีเวลา สร้างองค์ปู่
นี่เขาบอกว่า
เลยสิ
พี่ราวันมันก็ไปโพราวัน เมื่อเช้านี่แหละที่หนูแบบ